ได้ครับ
ผมพงเพชรนะครับผมจากบริษัทเอเวอร์วาวที่ที่โทรรับที่เมื่อวานนะครับที่ผมจะเข้ามา
รับไปกี่โมงนะ
เอ่อที่ละที่ที่ที่ไปสองครับผม ครับที่นั้นเดี๋ยวเลิกงานแล้วขอเลย ทีนี้ผมผมมาจากบริษัทเอเวอร์วาวที่ไม่ทราบว่าพี่พอเคยจะได้ยินชื่อของทางบริษัทเราบ้างหรือเปล่าว่าใช้ product ของเราบ้างไหมที่ใน
ก็มีใช้อยู่
งั้น ไม่ทราบว่าพี่พอจะรู้คร่าวๆเกี่ยวกับ company profile ของทางเรา อ่าถ้าพี่ยังไม่ทราบผมขอเวลาสักสามนาที present เกี่ยวกับบริษัทนิดนึง ครับผมก็เดี๋ยว ก็คือทางบริษัทโบวาของเรานะครับผมมีเป็นบริษัทที่ผลิตตัว butterfly valve แล้วก็มีบริษัทแม่ที่ประเทศเยอรมัน ครับผมแล้วก็บริษัทที่เยอรมันเราเปิดมาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับผม ในส่วนของเมืองไทยที่เราเปิดมาแล้วประมาณแปดปีอันนี้ยังไม่อัปเดตเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะส่งที่อัปเดตให้ทีหลังครับผมแล้วก็ผลิตตัว butterfly valve ที่เป็นรุ่น soft seat นะครับผมประมาณแปดแสนชิ้นต่อปี นะครับผมโดยส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราผลิตเราจะส่งกลับเยอรมันนะครับเพื่อเป็นการจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับทั่วโลกครับผมก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะจำหน่ายในเมืองไทยนะแล้วก็ในส่วนของอุตสาหกรรมที่เรา supply ในเมืองไทยก็จะเป็นพวกน้ำดีน้ำเสียนะครับผมเป็นระบบ automatic พวก power plant โรงอุตสาหกรรมโรงปูนต่างแล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของถัดมาจะเป็นตัวโรงงาน ซึ่งตรงนี้เราอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบ่อวินนะครับผมแล้วก็ทำภายใต้การจัดการตัว ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งเวอร์ชันสองพันนะครับ ที่สามารถเยี่ยมชมที่ ตามในเว็บไซต์เราได้เลยก็คือตามนี้ผมส่งมาให้ ในส่วนของทางผมนี่จะอยู่ในของที่เป็น Ever Trading ไทยที่จะดำเนินการจัดการขายในเมืองไทยทั้งหมดนะครับผมแล้วออฟฟิศอยู่ที่สำโรง วิเศษสอง ไม่ทราบว่าพี่เคยผ่านมาแถวนี้ไหม
อยู่ที่สำโรงใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ ครับผม คิดว่าพี่น่าจะเคยผ่านมาแถวนี้บ้างพี่ก็
ไม่บ่อยก็มีเด็กแถวนั้น
โอเคถ้าเข้าหลังมาก็เดี๋ยวพอผมได้ที่นะตอนมาบัตรเพื่อไปไหนกันอะไรนี้ ในส่วนของตัว main product เราจะเป็นรุ่น soft seat butterfly valve ก็จะมีรุ่นที่เป็น wafer type lug type แล้วก็ double flange ครับผมที่เราผลิตตั้งแต่หนึ่งนิ้วถึงสี่แปดนิ้วก็คือ ดี เอ็น ยี่สิบห้าถึง ดี เอ็น พันสองที่ผลิตในเมืองไทยนะครับ ก็ในส่วนของตัวที่เป็นสต็อกที่เราทำอยู่ที่ออฟฟิศก็จะมีตั้งแต่ ดี เอ็น ห้าสิบถึงประมาณหกร้อย
เท่าไหร่นะ
หกร้อยก็สิบหกนิ้ว สี่นิ้ว อ๋อต้องถามพี่แนะนำผมเป็นเซลล์ใหม่ ต้องขอความรู้จากพี่นิดนึงกันถ้าเกิดบางตัวผมไม่เข้าใจผมอาจจะโทรหาพี่บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าคงให้มีโอกาสมาใช้พี่บ้างนะครับแล้วก็ ในส่วนของต่อไปจะเป็นตัว High Performance Butterfly Valve ตัวนี้นี่สามารถใช้กับงานพวกงาน steam ก็งานที่เป็นพวก High Temp High Pressure ต่างๆที่เรามีตัวนี้เรานำเข้าจากเยอรมัน ซึ่งตอนนี้ ทาง Eco Valve Thailand ที่โรงงาน เรากำลังที่จะเริ่มที่จะทำการผลิตตัวนี้ในเมืองไทยก็คิดว่าเรื่องในส่วนของเรื่องสต็อกเรื่องเดลิเวอรี่เรื่องราคาต่อไปน่าจะดีขึ้นครับผมไม่ทราบตัวนี้ที่มีใช้ของที่
เออ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เพราะมีหลากหลาย วาโคกวาว บัตเตอร์ไฟวาวก็มี
ครับผมถ้ายังไงถ้ายังไงรบกวนเดี๋ยวฝากพี่ลองเช็คนิดนึงกันว่ามันมีมีพวกนี้ให้บ้างหรือเปล่าถ้ายังไงมีก็เดี๋ยว ส่งคุณเขาเรียกผมได้ผมจะทำราคาให้พี่ ก็ราคาก็แพงที่แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเหมือนรถที่แพงยิ่งยิ่งแพงยิ่งได้ของดีคือรถเบนซ์นะพี่ใช่ไหมพี่ใช่ใช่ใช่ ต้องพี่แล้วตัวหนึ่งก็เป็นรุ่น ซี เอส ซี อะไรเนี่ยเป็นไฟวาล์วหรือที่เรียกว่าเป็นร่องวาล์ว ตัวนี้ก็ เป็นวาล์วที่ใช้กับงานเคมีอุตสาหกรรมเคมีทุกประเภท ครับผมก็มีสต็อกตั้งแต่เดือนห้าที่สามเหมือนกันในเมืองไทย นะครับผมตัวนี้ที่มีใช้
เออรู้สึกจะจะได้วาล์วเคมี อยู่เดียวส่ง มาต้ามา
ครับ
ก็ยังเป็นพวกโซดาไฟ
โซดาไฟใช่ไหมพี่
อ่าก็อันนี้มันไดรูทแล้วเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็อยากได้ตัวที่แนะนำหน่อย
ได้ครับ
ใช้กับโซดาไฟได้หรือเปล่านะ
ครับผมขอตัวชื่อแล้วกันครับ
เอาผมก่อนก็ได้ ไฟ แล้วก็
เป็นเป็นโซดาไฟ
อ่า
โซดาไฟ
ลองดูที่ลองแนะนำว่าที่ควรจะเป็นอะไรถ้ารุ่นนี้เคมีได้มันยังต่อหรือเปล่าหรือจะเป็น ที่ผมเป็นฟอกซีนใช่ไหมที่ว่า
ใช่ใช่ โซดาไฟ
ได้รู้แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้เดี๋ยวผมทางนี้พอดีตัวเนี้ยผมไม่ค่อยถนัดเรื่องตัวเคมีเท่าไหร่เอาผมขอกลับไปเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับตัวเคมีข้ออีกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาพี่ทีนึงแล้วก็ผมจะส่งตัวที่เป็นตัวตารางเคมีข้อมาที่ดูให้ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่ายังไงนะครับ แล้วเรื่องทางวาล์วที่ใช้คุณใช้กี่นิ้ว
ก็ขนาด สิบนิ้ว
สิบนิ้วนะพี่อ่าสิบนิ้วนี่ที่เป็น ท่านต้องการเป็นแบบที่เป็น on off valve ธรรมดาเป็นใส่ ขับลมหรือบาร์อะไร
เออ แล้วถ้าเป็นด้ามโยกนี่จะเหมาะไหม
ถ้าด้านโยกพี่มันต้องดูเอ่อถามว่าของเก่าพี่เนี่ยติดตั้งติดตั้งแล้วหรือซื้อใหม่
มันมีหัวขับมีระบบลายลมอยู่นะ
ไม่ลงอยู่ใช่ไหมพี่
ในลมมันมีแปดสิบ พี เอส ไอ นะครับอ่า pressure ในลมในในท่อตัววาล์วนี่ก็ประมาณร้อยยี่สิบ
ไหน
ลมนี่น่าจะแปดสิบ
แปดสิบ พี เอส ไอ ก็ในในลายคือในลายนี่ประมาณร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบ pressure
มีตอนนี้
ใต้โต๊ะไว้เล่นใต้โต๊ะ
เล่นใต้โต๊ะ
ก็ประมาณ แปดเก้าบาทก็ตัวนี้สามารถลงได้ถึงคือจริงๆน่าจะมันลงได้ถึงสิบบาทก็สามารถได้เป็นโซดาไฟเดี๋ยว ยังไงก็อาจจะเป็นแนะนำนี้ที่บอก
นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้เป็นเทฟลอนนะพี่ซึ่งสามารถทนกดทนหนักทน
ลิ้นอ่ะ
ลิ้นก็เป็นตัวตัวลิ้นเนี่ยจริงเป็นสเตนเลสแล้วเราเคลือบด้วยเทฟลอนสีความหนาสามมิลลิเมตร
ด้วยนะ เอามัน
เป็นเป็นเป็นสิบนิ้วนะพี่ใส่หัวขับลม
สิบนิ้วอยากได้เป็น ออโต้
โต้นะครับผม ก็คือเขาที่ต้องการที่ ให้มันโชว์ตำแหน่งการเปิดปิดของตัววาล์วได้ไหมครับ
ตำแหน่ง